Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo,
องค์หญิงเพคะ ดอกไม้ทางนู้นสวยมากเลยเพคะ
Narcisetto adoncino d'amor.
มันคือดอกอะไรหรอ
ชาวเมืองเราเรียกว่าดอกว่านขี้เพคะ
ดอกว่านขี้หรอ ชื่อเพราะจังเลย เราชอบมาก งั้นเจ้าไปเก็บมาให้เราหน่อยได้ไหม
เอาเยอะไหมเพคะ
เอาหลายๆดอก
เอาดอกเล็กหรือดอกใหญ่เพคะ
เอาดอกใหญ่ๆเลยนะ
เอาดอกตูมหรือดอกบานเพคะ
ดอกแบบไหนก็เอามาเถอะ
เอาดอกสั้นหรือดอกยาวเพคะ
เอาเป็นว่ารีบไปเถอะค่ะอีดอก
ได้เพคะ งั้นองค์หญิงรออยู่ที่นี่นะเพคะ ระวังตัวเองด้วยเพราะที่นี่น่ะมันอันตราย อย่าไปไหนนะคะ
ได้ ข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้
เพคะ
Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color.
นี่เหรอเจ้าหญิงพิมนาคำไฮ ช่างมีรูปโสมงดงามยิ่งนัก วันนี้แหละ เจ้าจะต้องตกเป็นเมียของข้า <laughs> เจ้าหญิง เจ้าเป็นของข้าซะดีๆ
เจ้าเป็นใครอะ
ข้าคือโจรป่ายังไงล่ะ ข้าจับเจ้ามาเรียกค่าไถ่
ฮะ โจรปาวตี อย่าเข้ามานะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หยุดนะ เจ้าจะทำอะไรข้า
ข้าจะข่มขืนเจ้าน่ะสิ
เจ้าจะข่มขืนข้าเหรอ
ใช่
ได้ ข้าอนุญาต
ฮะ
แต่ข้าขออย่างเดียว เจ้าข่มขืนข้าแล้ว เจ้าปล่อยข้าไปเถอะนะ ข้ายังไม่อยากตาย
ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าไม่ข่มขืนเจ้าแล้ว
ทำไมล่ะ ข่มขืนข้าได้นะ ข้าไม่ได้ว่าอะไร
ข้าจะจับเจ้าไปเรียกค่าไถ่ เจ้าเป็นเจ้าหญิง เจ้าต้องมีเงินมากมายแน่นอนเลย ใช่ไหม
ไม่นะ ข้าไม่มีเงิน
เจ้าโกหก เจ้าอยากตายใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าจะทำอะไรองค์หญิง ปล่อยองค์หญิงเดี๋ยวนี้
ถ้าเจ้าจะให้ข้าปล่อย เจ้าต้องเอาเงินมาไถ่สิบล้าน
โอ๊ยแต่เงินสิบล้านสิหาไม่ได้ใส่ ก็ใส่กับข่าวองค์หญิงถิ่มโลด
เอ้า เจ้าทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
เอาไง จะให้หรือไม่ให้
แต่ได้เงินใส่วะตีมีวิธีง่ายกว่านี้อีก สนใจบอสิแนะนำให้
วิธีอะไร เจ้าไม่ได้โกหกข้าใช่ไหม
เออน่าบ่ตัวดอกมานี่สิบอก เจ้าลองไปเล่นดู ไม่แน่เจ้าอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้ ต่อไปน่ะจะได้เลิกเป็นโจรปล้นคนอื่นสักที
เออ ดีดีดี งั้นข้าเลิกเป็นโจรแล้วก็ได้ ไปเล่นเกมดีกว่า
ถึงเจ้าจะเลิกเป็นโจรแล้ว แต่เจ้ายังสามารถข่มขืนข้าได้เหมือนเดิมนะ ข้าไม่ว่าหรอก
ไม่เป็นไร ข้าเกรงใจเจ้า ข้าจะรีบไปเล่นเกม ข้าไปก่อนนะ ไปเล่นเกมตู้ผลไม้ บ๊ายบาย
เอาไปแล้วเหรอ เสียดายจัง
องค์หญิงเพคะ
ว่าไง
ส่งไปหีเคียวมากเลยเพคะ กลับวังเพคะ
Non chiudrai farfallone amoroso,
อุ้ย หีเคียวคัก
notte e giorno d'intorno girando, delle belle.